ที เค โอ โอ เค ดี สารชีวพันธุ์กำจัดเพลี้ยกำจัดหนอน ปราบแมลงทุกชนิดที่กัดกินพืชผักผลวงจรของการปราบศัตรูพืชนะคะ จะค่อยๆน็อกค่อยๆป่วย ค่อยๆตาย นี่ไร่พริกของท่านเจดีพรรษาแสนสุข ท่านเจดีแสงชูรัตน์ก่อนฉีด ที เค โอ เพื่อป้องกันหนอนป้องกันเพลี้ยพริกเริ่มติดดอกออกผล มาดูกันเลยนะคะ ท่านเจดีแสงฉีด ที เค โอ ตอนเกือบ
ครับขณะนี้ก็เวลาประมาณสามทุ่มนะครับ อ่าเป็นได้มาฉีด ที เค โอ โอ เค ดี นะครับ เป็นสารกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับวันนี้ผมมาฉีดพริกนะครับ สวยมากพริกนะครับ ช่วงกำลัง ติดดอกออกผลนะครับเขามาฉีดป้องกันไว้ เพราะว่าปัญหาของเกษตรกรทั้งหลายส่วนใหญ่เนาะ พริก นะครับ ยังมันได้แก่เต็มที่มันก็หล่นก็ร่วง ก็สาเหตุมาจากหนอนไปชอนไช หน่วยพริกนะครับ มินั่นเราก็ต้องป้องกันด้วย ที เค โอ โอ เค ดี นะครับ ป้องกันได้แน่นอนนะครับ มีความจำเป็นเราต้องฉีดยามมื้อคืน นะครับ เพราะว่า ศัตรูพืชเนี่ยยามมื้อเว็นมันฮ้อน มันก็ลี้อยู่ทางใต้ นะครับยามมื้อคืนมันสิขึ้นออกมาง่อยอยู่ทางเทิงนะครับเราก็ฉีดโดนตัวมัน มันก็สิกำจัดได้ง่าย นะครับ ที เค โอ โอ เค ดี นะนะครับ จะกำจัดได้ดีมากๆนะครับ เป็นสารกำจัดศัตรูพืชแบบชีวภาพนะครับ โอเคนะครับ ครับครบสามวันนะครับ มาตรวจดูผลงานของ ที เค โอ โอ เค ดี นะครับ ที่ฉีดพ่นนะครับ ตัวหนอนนะครับ เมื่อคืนในฝนตกนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเห็นมากเท่าไหร่เนาะ ตายแล้วฝนก็ตกสะลง แต่ก็เห็นบ้างนะครับ พริกกำลังติดดอกออกผลนะครับ เราป้องกันไว้ นะครับ ที เค โอ โอ เค ดี ตัวกำจัดศัตรูพืชนะครับ เยี่ยมนะครับ
ส่วนผสม ห้าร้อย กรัมต่อน้ำ ห้าร้อย ลิตร ทิ้งไว้ สอง ชั่วโมงก่อนผสมกับโสมแดงฉีดพ่น ช่วยลดต้นทุน สะดวกในการใช้ ปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้ฉีด โสมแดงช่วยยับยั้งศัตรูพืชและเชื้อรา สร้างผลผลิต